ถ้าพูดถึงดอกลำโพงเนี่ยเราอาจจะมองหาดอกลำโพงที่กำลังวัตต์สูงๆ แต่ในการใช้งานจริงแล้วเนี่ย power amp เนี่ยไม่สามารถทำงานหรือให้พลังงานปลดปล่อยได้ขนาดนั้น ซึ่งในปัจจุบันยิ่งเป็น power amp class เอ บี ที่เรานิยมกัน เต็มที่ก็ที่ ห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์ม ซึ่งไม่เพียงพอกับลำโพงที่วัตต์สูงๆ ดังนั้นการเลือกลำโพงกับ power amp เนี่ยเป็นสิ่งที่มีความจำเป็นเป็นอย่างยิ่งนะครับ วันนี้ผมจะนำเสนอลำโพงนะครับ Audio Device เค เอ็ม หนึ่งห้า นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Mid Bass ก็คือสามารถใช้ในย่านความถี่ที่ อ่ากลางไปหา low ได้แต่ยังไม่ถึง sub bass เพราะฉะนั้นดอกลำโพง ประเภทนี้นะครับ ก็จะเหมาะกับตู้ J บิน แล้วก็ตู้หน้าเปิดนะครับผม ส่วนกำลังวัตต์ที่แนะนำ power amp ที่ควรใช้ ถ้าเป็นคลาส เอ บี นี่ก็อย่างต่ำต้อง ห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นคลาส H แล้วก็เป็นคลาส D เนี่ย ก็ถ้า แปดร้อย วัตต์ขึ้นไปก็ยิ่งดีครับผม แต่อันที่จริงแล้วเนี่ยคลาส เอ บี เนี่ย วัตต์จริงๆที่ แปด โอห์มเนี่ยอาจจะไม่ไม่ไม่สามารถทำงานได้สูง เช่น คลาส เอ บี เราต้องการ แปดร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มใช่ไหมครับ มันก็ไม่สามารถทำได้ถ้าไม่ใช่ แอมป์บิด เพราะฉะนั้นเราต้องเน้นกระแสหม้อแปลงสูงๆ ซึ่งผมแนะนำเลยว่าลำโพงคู่นี้ควรใช้หม้อแปลงที่ สิบห้า แอมป์ครับ สิบห้า แอมป์ แล้วก็ ขับฝั่งละดอกเท่านั้น คือ power amp หนึ่งตัวเนี่ย ฝักขับข้างละดอกนะครับ เราจะมาดูกันว่า มันเป็นยังไงบ้าง นะครับ ก็ดูขนาดแม่เหล็กนะครับนะครับ ขนาดแม่เหล็ก Voice Coil ตัวนี้ก็อยู่ที่ สาม นิ้ว เจ็ดสิบหกจุดสาม มิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ sensitivity ก็คือความไวก็คืออยู่ที่ เก้าสิบหก ดี บี นะครับ ก็อลูมิเนียมนะครับ โครงก็โอเคใช้ได้ นะครับ นะครับ แล้วก็การขึ้นรูปนะครับ กระบวนการผลิตดี แม่เหล็กดีนะครับผม สวยงามนะครับ เรามาดูที่ spider นะครับ ไม่กินวัตต์นะครับ ดอกนี้ไม่กินวัตต์ นะครับ ดอกนี้ไม่กินวัตต์ ก็เหมาะเกี่ยวกับงาน indoor ก็คืองานในหอประชุม หรือว่างานที่เป็นห้องโถงที่ไม่ที่ไม่ใช่พื้นที่กลางแจ้งนะครับ เพราะว่าถ้าเราใช้ สิบแปด นิ้วในในพื้นที่หอประชุมเนี่ย มันจะเกิดการสะท้อนของเบสของเสียงกลาง เพราะฉะนั้น สิบห้า นิ้วเนี่ยเหมาะแก่การทำ เสียงเบสในหอประชุมที่ดีที่สุดแล้วครับ และอย่างหนึ่งที่บ้านเราลูกทุ่งลูกทุ่งที่ใช้ power amp ขับกันเนี่ยโดยส่วนมาก อย่าง power amp หนึ่งตัวขับลำโพง สี่ดอก หรือ power amp หนึ่งตัวขับลำโพงฝั่งละสามฝั่งละสี่เนี่ย ซึ่งในตาในทางทฤษฎีแล้วมัน มันไม่ควรที่จะใช้ขนาดนั้น เราเรารู้เรารู้หรอครับว่า หม้อแปลงมันจ่ายกระแสได้ขนาดนั้น เพราะฉะนั้นสิ่งที่ดีที่สุดก็คือ power amp หนึ่งตัวเนี่ยควรจะขับลำโพงแค่สองดอกเท่านั้นที่แปดโอห์มเท่านั้นครับ ถึงจะอิ่ม นะครับ ถ้า ต้องการสมมุติสมมุติว่าเรามี power amp หนึ่งตัว เขาบอกว่า มันให้กำลังวัตต์ที่ ห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น ห้าร้อย วัตต์ที่ แปด โอห์มเนี่ย มันกินกระแสไป แปด แอมป์เลยนะครับ แปด แอมป์ต่อข้าง แล้วหม้อแปลงเนี่ย สมมุติว่ามันมัน แปด แอมป์ต่อข้าง power amp หนึ่งตัว แปลว่าหม้อแปลงต้อง สิบห้า แอมป์ถูกไหมครับ ถ้าเราโหลดลำโพง สี่ ดอกเนี่ย แปลว่าต้องใช้ว่าหม้อแปลงถึง สามสิบ แอมป์ แล้วแล้วเราคิดว่าหม้อแปลงของเราถึง สามสิบ แอมป์ไหมครับ เพราะฉะนั้นในการใช้จริงๆ เราก็ต้องดูด้วย อันนี้จริงแล้วบอร์ดไดขยายเสียงมันก็สามารถโหลดได้ แต่หม้อแปลงของเราทรานซิสเตอร์ของเราพอไหม อันนี้เราก็ต้องมาดูอีกทีนะครับ และอย่างหนึ่งก็คือการตัด cross ความถี่ก็ต้องให้เหมาะสม กับสูตรตู้ลำโพงนะครับ นะครับ ก็ แนะนำไว้นะครับ ตัวนี้ก็ ราคาก็ พอหาซื้อได้นะครับ เสียงก็ไม่ขี้เหร่นะครับ ตัวนี้ ถ้าเรามีงบเยอะหน่อยก็เล่นเป็น สิบแปด นิ้ว ถ้าเรามีงบอยู่ประมาณ ปานกลางเลยเนี่ยก็เล่น สิบห้า นิ้วได้ แต่ขอให้เป็นเกรดดีๆหน่อย ทำไมถึงเล่นโครงล้อ เพราะการสั่นสะเทือนเนี่ย vibration ในตู้ลำโพงเนี่ย มันจะทำให้ถ้าเราเป็นใช้โครงปั๊มเนี่ย ถ้าเราอัดหนักๆปั๊มโครงปั๊มเรามันจะสั่นสะเทือนแล้วทำให้ void bass ได้แล้วก็พัง นะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญก็คือ บางคนอาจจะสงสัย เฮ้ย ทำไมผ้าลำโพงบางครั้งมีเป็นตะปุ่มตะป่ำหรือ หรือบางรุ่นเนี่ย เป็นกระดาษผ้าธรรมดา อันนี้ก็คือถ้าเป็นกระดาษผ้าธรรมดาส่วนใหญ่แล้วก็จะไม่กินวัตต์นะครับ ก็ไม่กินวัตต์เท่าไหร่ ถ้าเป็นตะปุ่มตะป่ำก็กินวัตต์มานิดนึง นะครับ เพราะว่ามันต้องมันต้องใช้พละกำลังในการ ในการผลักสไลเดอร์ก็คือวัสดุอะไรในลำโพงเนี่ย ก็คือว่า voice coil นั่นเอง นะครับ ก็อยากจะแนะนำทุกทุกท่านเลย ก็คือผมก็ไม่ได้เก่งนะฮะ แต่จากประสบการณ์ที่เห็นมาก็คือว่าอยากให้ทุกคนใช้ power amp หนึ่งตัวครับลำโพงแค่สองดอกก็พอ แล้วท่านจะประสบความสำเร็จในการเล่นเครื่องเสียงนะครับ ก็ลองไปใช้ดูนะครับ อันนี้จริงแล้วถ้าเราเล่นเป็นเนี่ย มันจะผมผมคิดว่าเสียงที่ออกมาเนี่ยมันจะมันจะดีเลย พยายามอย่าใช้ power amp เนี่ย หนึ่งตัวต่อสี่ดอกเลยครับ มันมันไม่คุ้มค่าแน่นอน คุณอาจจะคิดว่ามันมันดังนะ แต่ผมแต่เอาจริงๆแล้วเนี่ยกระแสแอมป์ไม่พอ รู้กันอยู่ว่าสมการใช่ไหมครับ วัตต์มาจากอะไร เรารู้อยู่แล้ว เรายิ่งไปลดค่าความต้านทานมันลงเนี่ยกระแสก็ต้องไหลมากขึ้น แล้วหม้อแปลงของคุณเนี่ยมันทำงานได้ไหม มันก็ขับได้ สามารถขับได้ ขับได้ครับ แต่เสียงไม่อิ่มแน่นอนนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านนะครับมีความเข้าใจเรื่องเสียงมากยิ่งขึ้น อันนี้ก็ไม่ได้เชื่อมโยงทฤษฎีอะไรมากมายนะครับ ก็พูดกันแบบธรรมดาให้ฟังเกี่ยวกับเรื่องลำโพง นะครับ หม้อ สิบห้า แอมป์นะครับ หม้อ สิบห้า แอมป์ ขับลำโพง ได้สองดอกนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผม นะครับ ไม่เชื่อก็ก็ลองทดสอบดูเชื่อผมนะครับ ก็ลองทดสอบดู เอาง่ายๆว่าขยายหนึ่งแท่นเนี่ยขับลำโพงสองดอกนะครับ ถ้าท่านอยากจะขับลำโพงสี่ดอกใช้ใช้ลองใช้ขยายสองแท่นดู แล้วเปรียบเทียบเสียงกันดูแล้วท่านจะเข้าใจนะครับ เคยสงสัยกันไหมว่าทำไมเขาต้องใช้แปดโอห์ม ทำไมทำไมเขาไม่ใช้สี่โอห์มหรือหกโอห์มอะไรอย่างเงี้ย นั่นแหละครับ เพราะฉะนั้นเราควรที่จะใช้ให้มันมันถูกต้องแล้วคุณจะโอเค บางคนบอกว่าเฮ้ยทำไมลำโพงมันไม่ดังนู่นนั่นนี่ทำไมมันไม่พอ หม้อแปลงคุณมันพอหรือเปล่า นั่นแหละ วัตต์มันมาจากกระแสแอมป์อะโวลต์โวลต์เราก็คลาส เอ บี รู้อยู่แล้วว่าโวลต์อ่ะมันไม่สูง ใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเราก็ไปเน้นที่กระแสแอมป์เอา นะครับ แล้วก็ใช้ตู้ให้เหมาะสมครับ ขอบคุณมากครับ